ล้างผักยังไงให้ปลอดสารพิษ วันนี้เราจะมาล้างด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ปกติแล้ว 1 ช้อนโต๊ะเนี่ยจะละลายกับน้ำ 20 ลิตรเนาะหรือ 1 กะละมังนะ แล้วกะละมังวันนี้ที่เราใช้มันไม่ใหญ่ทุกคน รสก็จะใส่ไป 1 ช้อนชานะ 1 ช้อนโต๊ะอ่ะมันจะเท่ากับประมาณ 3 ช้อนชานะคะ ก็เปิดน้ำใส่ละลายน้องนะคะ ในกะละมังเนาะ รสจะใส่ให้ท่วมกะหล่ำนะคะนะเราก็กะปริมาณเอาด้วยนะคะนะใส่กะหล่ำไปแล้วก็แช่ทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกประมาณ 2-3 รอบนะคะ ล้างเสร็จก็พักผักให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็นำไปปรุงอาหารได้ตามปกติเลยค่ะ ใครมีเทคนิคดีๆ ที่แบบเคยใช้ก็คอมเมนต์ให้ฟังใต้คลิปนี้ได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะคะ แชร์ให้กับคนอื่นได้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ